สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ส่องค่าตัวญาญ่า อุรัสยาซุปตาคนสวยหวานใจณเดชน์ เป็นคู่จิ้นที่เปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงและหวานน่ารักสุดๆวันนี้เราจะพามาส่องค่าตัวของหวานใจคนสวยของณเดชน์กันว่าจะเยอะเวอร์วังขนาดไหนอุรัสยาสเปอร์บันชื่อเล่นญาญ่าเป็นนักแสดงและนางแบบเธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี 2551 หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เธอเริ่มมีชื่อเสียงหลังจากแสดงในละครเรื่องดวงใจอัคนีในปี 2553 ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลท็อปอวอร์ดและสยามดาราสตาร์อวอร์ดสาขาดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในละครที่ดัดแปลงจากนวนิยายรวมถึงเกมร้ายเกมรักในปี 2554 และธรณีนี้นี้ใครครองในปี 2555 ที่แสดงร่วมกับณเดชน์คูกิมิยะจากนั้นเธอก็ได้แสดงหลากหลายบทบาทและได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดีเช่นคลื่นชีวิตในปี 2560 ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงนำหญิงดีเด่นอุรัสยาสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสและภาษาสเปนระดับพื้นฐานได้รวมทั้งสามารถเล่นเปียโนและไวโอลินได้ในระดับหนึ่งและยังชอบการวาดภาพจิตรกรรมตั้งแต่เรียนมัธยมศึกษาสำหรับงานอดิเรกอย่างอื่นเธอชอบการขี่ม้าและถือเป็นกีฬาที่เล่นจริงจังเธอเริ่มเรียนการขี่ม้าตั้งแต่อายุ 7 ขวบตามอย่างพี่สาวโดยฝึกที่ Horseshoe Point พัทยาด้วยความชื่นชอบนี้อุรัสยาจึงชอบสะสมตุ๊กตา My Little Pony ในเวลาว่างอุรัสยาเป็นหนอนหนังสือเธอชอบงานเขียนของแม็กแคบอตนิโคลัส สปาร์คโซเฟียกินเซล่าและเซซิเลียอาเฮิร์นส่วนแนววรรณกรรมที่ชื่นชอบคือนวนิยายอิงประวัติศาสตร์โรแมนซ์เธอยังชอบอ่านหนังสือสาวทรงเสน่ห์ของเจนออสเตนและลิขิตรักต่างมิติของอาเฮิร์นความสัมพันธ์ของอุรัสยากับณเดชน์คูกิมิยะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนับตั้งแต่ละครเรื่องดวงใจอัคนีในปี 2553 และยังได้แสดงละครและภาพยนตร์ร่วมกันอีกหลายเรื่องโดยสื่อต่างคาดการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่ทั้งคู่ปฏิเสธมาโดยตลอดจากนั้นในปี 2560 อุรัสยากล่าวว่าเธอไม่ต้องการระบุความสัมพันธ์และยินดีหากสื่อจะเรียกทั้งคู่ว่าแฟนและค่าตัวซุปตาระดับนี้ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วเล่นละครเริ่มต้นที่ 85,000 บาทต่อตอนเล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 9-10 ล้านบาทต่อชิ้นออกงานอีเวนต์เริ่มต้นที่ 300,000 บาทต่อครั้งสวยและ perfect ขนาดนี้หนุ่มณเดชน์หวงขนาดไหนกันนะครับเนี่ย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV
ขอบคุณครับ